สวัสดีครับ Sport Club สำหรับคนรักกีฬาวันนี้มาพร้อมกับข่าวคราวของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับหลังจากที่แฟนบอลรอคอยกันมาอย่างยาวนานนะครับกับการที่บอร์ดบริหารจะมีการขยับปรับเปลี่ยนตัวกุนซือสักทีนะครับหลังจากที่ปล่อยให้โอเลกุนนาโซชาทำหน้าที่มาอย่างยาวนานแม้ว่าผลงานจะไม่ดีแต่ว่าก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักทีนะครับล่าสุดครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศปลดโอเล่กุนนาโซชาลงจากตำแหน่งผู้จัดการทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่พาทีมบุกไปแพ้วัตฟอร์ด1-4 เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ โดยหลายๆสื่อทั้งซามูเอล ลัคเฮิร์ตแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ซึ่งเป็นข่าววงในของสโมสรซึ่งอยู่ใน tier 3 มีความแม่นยำพอสมควรรวมถึงฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวสายฟุตบอลซึ่งเป็น tier 1นะครับคนนี้รับรองว่าแม่นจริงๆก็ยืนยันตรงกันนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตัดสินใจปลดโอเล่กุนนาโซชาออกจากตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่คือได้รับการยืนยันแล้วก็ข่าวเนี้ยมันมาตั้งแต่ หลังจากที่พอทีมพ่ายแพ้เนี่ยก็มีการเรียกประชุมบอร์ดบริหารแล้วก็สุดท้ายก็ลงความเห็นกันว่าปลดโอเล่กุนนาโซชาออกจากตำแหน่งครับ โดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ได้แถลงการผ่านเว็บไซต์สโมสร ยืนยันว่ามีการปลดโอเล่กุนนาโซชาออกจากตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีการโพสต์ข้อความขอบคุณไปยังโอเล่โดยระบุว่าโอเล่จะเป็นตำนานของแมนยูไนเต็ดตลอดไปมันเป็นความเสียใจที่เราต้องตัดสินใจ แบบนี้มันเป็นความยากลำบากที่สโมสรต้อง เลือกที่จะตัดสินใจแบบนี้นะครับ พร้อมกันนี้สโมสรก็ยังได้แต่งตั้งให้ไมเคิลคาริกผู้ช่วยของโซชา ทำหน้าที่คุมทีมขัดตาทัพไปก่อนนะครับโดยจะเริ่มจากเกมที่ออกไปเยือนบียาร์เรอัลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มในวันอังคารที่ 23 พฤศจิกายนนี้ครับจริงๆแล้วเรื่องอนาคตของโซชาเนี่ยแฟนบอลก็คิดว่าโซชาน่าจะโดนปลดตั้งแต่เกมแดงเดือดที่แพ้ลิเวอร์พูล0-5 แต่ว่าบอร์ดบริหารก็ยังให้โอกาสทำทีมต่อโดยเฉพาะ 3 เกมนัดชี้ชะตาของตัวเขาเองในเกมที่พบกับสเปอร์อตาลันตาและแมนซิตี้แต่ว่าสุดท้ายบอร์ดบริหารเนี่ยก็ยังเลือกที่จะไม่ปลดโซชาออกจากตำแหน่งในช่วงฟีฟ่าเดย์ที่ผ่านมาครับและก็หวังว่าตัวเขาเองเนี่ยจะทำหน้าที่คุมทีมได้ดีในเกมที่จะพบวัตฟอร์ดในเกมที่ผ่านมาครับซึ่งก่อนหน้านี้เกมก่อนเกมที่จะพบกับวัตฟอร์ดก็เหมือนกับว่าบรรยากาศในทีมจะดีขึ้นนะครับโซชาเรียกประชุมนักเตะ6 คนที่เป็นนักเตะ senior ไม่ว่าจะเป็นโรนัลโดแฮร์รี่แม็กไกวร์กัปตันทีมลุคชอบรูโน่ ฟาร์นันเดสเนมย่ามาติดรวมถึงวิกตอร์ลินเดเลฟโดยเขาเรียกมาประชุมมาเปิดใจมาหารือกันว่าเฮ้ยตกลงจะเอายังไงกันต่อ ในเมื่อสถานการณ์เป็นอย่างนี้ถ้าเกิดยังตัวเขาเองยังคุมทีมเขาก็จะต้องพูดคุยกับนักเตะซีเนียร์ที่มีอิทธิพลมีบทบาทในการเล่นในสนามก็เหมือนกับว่ามาเคลียร์ใจกันครับมาพูดคุยกันว่าตกลงพวกคุณจะเล่นเพื่อทีมกันต่อไปหรือไม่นะครับซึ่งสายข่าวก็รายงานว่าในวันนั้นก็มีการประชุมกันเครียดครับส่วนตัวผมมองว่าการที่เรียกนักเตะมาเคลียร์ใจแบบนี้สถานการณ์น่าจะดีขึ้นโดยเฉพาะนักเตะที่เป็นแกนหลักของทีมน่าจะทุ่มเทให้กับทีมมากกว่านี้ไม่ใช่ว่าที่ผ่านมานักเตะไม่ทุ่มเทนะครับแต่ว่ามันเหมือนว่าสถานการณ์ในทีมเนี่ยมันตึงเครียดก็ต้องมีการเรียกมาเคลียร์ใจมาเปิดใจมาพูดคุยถึงสถานการณ์ในปัจจุบันครับซึ่งรวมถึงบอร์ดบริหารก็ยังหนุนหลังตัวโซชาให้ทำหน้าที่อยู่ต่อนะครับในความคิดของผมผมคิดว่าเป็นแบบนั้นแต่ว่าพอผลงานในเกมวัตฟอร์ดกลับไม่เป็นเช่นนั้นครับปรากฏว่าแพ้วัตฟอร์ดไป1-4 ซึ่งเกมนี้โซชาก็ยังคงแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าเขาไม่มีแท็กติกแล้วก็ไม่มีการปรับปรุงอะไรขึ้นมาเลยยังคงเลือกนักเตะเดิมๆลงสนามแม้ว่าฟอร์มจะตกไม่พร้อมลงเล่นกัปตันทีมอย่างแฮร์รี่แม็กควายสภาพจิตใจไม่ดีไม่พร้อมที่จะเป็นผู้นำก็ยังส่งลงสนามนะครับแม้ว่าจะมีการประชุมกันไปแล้วนะครับแต่ว่า ในเกมที่ผ่านมาทุกคนก็เห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นยังไงกลับกันครับดอนนี่ ฟานเดเบกเนี่ยฟิตเต็มที่มีความกระหายอยากจะลงเล่นเพื่อทีมอยากจะลงสนามใจจะขาดแต่ว่าโซชากลับไม่เลือกลงไป11ตัวจริงแต่กลับไปเลือกเอาสกอตแม็กโทมิเนที่เพิ่งหายป่วยกลับมาลงสนามแทนนะครับอีกจุดที่น่าสนใจก็คือ เมสันกรีนวูดครับถ้าเกิดว่าเกมนี้เขาไม่ได้ติดโควิดผมเชื่อว่ายังไงกรีนวูดก็น่าจะได้ลงแล้ว จอร์ดอนซานโชเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นตัวสำรองต่อไปนั่นก็แสดงให้เห็นว่าโซชาไม่มีแผนในหัวไม่มีการแก้เกมไม่มีการปรับปรุงไม่มีแท็กติกอะไรทั้งนั้นนะครับนอกจากพึ่งพาความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะที่ผ่านๆมาครับนั่นจึงเป็นคำถามจากหลายๆคนจากแฟนบอลจากหรืออาจจะรวมถึงตัวนักเตะเนี่ยว่าในเมื่อ แผนที่ผ่านมาใช้นักเตะเดิมๆแผนเดิมๆแล้วมันไม่ work มันไม่ประสบผลสำเร็จจะยังดันทุรังทำแบบนี้ต่อไปทำไมนะครับนั่นจึงเป็นที่มาที่ทำให้แฟนบอลรวมถึงหลายๆคนก็เรียกร้องให้บอร์ดบริหารมีการปลดโอเลกุนนาร์โซชาสุดท้ายก็เพิ่งจะมาตัดสินใจในเกมที่ผ่านมาครับสำหรับกุนซือคนต่อไปของแมนยูทางบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของอังกฤษก็ยกให้ซีดานแล้วก็เบรนแดน โรเจอร์ผู้จัดการทีมของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเป็นตัวเต็งขณะที่ โปเชติโนรวมถึงเอริกเทนฮากเนี่ยก็ยังอยู่ในข่ายที่มีลุ้นเช่นกันแต่ก็ว่าอาจจะยากหน่อยเพราะว่าทั้งสองคนนี้ยังมีภารกิจกับที่จะต้องคุมทีมกับต้นสังกัดต่อไปและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เชื่อว่าหลายๆคนเฝ้าคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะแฟนแมนยูเนี่ยรับรองว่าตอนนี้เกาะติดสถานการณ์แน่นอนเอาเป็นว่าถ้าเกิดมีความเคลื่อนไหวอะไรออกจากแคมป์ยูไนเต็ดเนี่ยเดี๋ยวทีมงาน Sport Club สำหรับคนรักกีฬาเนี่ยก็จะนำมาฝากกันนะครับ ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ TrueID